กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้เฮาขับมาบุกป่าน้ำกันพี่น้องมาบุกป่าน้ำกัน เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิหาหยังพี่น้อง จักสิไปหาคุดหยังเนาะไปเบิ่งไปซบไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง ว่าเฮาสิไปหาหยัง พากันไปแซวๆพี่น้อง <coughs> ผู้หยังคุณแม่
สบายดีพี่น้อง
ละสาวก็มานำ
มาดูนะก่อนค้อนน้ำค้อนของคือบอพี่น้อง
คือบอกพี่น้อง
คือบอคือบอพี่น้องตามมา
อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย ไปตาอัน
โอ้ยพักสองข้าเฮ้ย
อุ้ยเพิ่นดีใจเห็นผักสัมภาพี่น้องเอ้ย นั่นนี่แล้วบ้านโนนสูงนะ
บ้านป่า บ้านป่า
ละสาวใส่ถุงยางน้ำลังเจ้าขนาด
อืม
ถุงยางน้ำนะ
มาเลยใช้เกลือหมูมีเลย
โอ้ยเป็นอย่างไปแถวป่าก็มี ไปแถวป่าพอพี่น้องเขาสิไปคุดแมงขนูนพี่น้องเอ๋ย
หมดจอมาด้วยค่ะ
หมุดเจ้ามาคุดใส่กันเด้อ ลองเหยียบน้ำเตี๋ยวได้ทางไหนน้ำน้ำน้ำ อ่ะทางนี้ก็น้ำแดง
มันน้ำขังเลย
แม่ไม่แต่น้ำ แบบนี้แหละเขาป่าพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำ
มันอย่าจืดคืออย่างไวใช่บ่
จัก ไปวีวี
เอาสิค่ะเฮ้ยเฮ้ยงูนะเฮ้ย
เอากุ๊กกุ๊กกุ๊กหมูแดงครบ เอากุ๊ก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  เอาไปหมุนเอาทางหมูแดงในไส้อันนี้นะ อู้ อาซาเขากับคุณเป็นโอ้ยมันก็เลิกกว่านี้ อันนี้นั่นดิ อื
อืม
ม ได้อีกแล้วพี่น้อง
จะคิดว่าแม่น้องเทนขุดบ่เป็นเด้อพี่น้อง
<laughs>
ขุดเป็นอยู่เด้อ
อืมลาซาเขาตาดีว่ะ
ตัวไหลแหกมานะเฮ้ย
แม่นแม่น
หนึ่งโตแล้วจ้ะ
ดอนเทิงพลสาว
โอ้โหมันใหญ่อันนี้
เป็นหัวหน้าผ้ายาง
อืม เป็นหนึ่งโตแล้วเด้อ
<laughs> แม่น้องเทนแหกมานพี่น้องได้หนึ่งโต
อืม ไม่เชื่อมาเอาไปถือเลย
กระเทียงเขาเจ้า
เชื่อผ้านะ
เทียงอันทั้งปากสองเขาจะมาสื่อที่อันนี้เป็นอันควายที่สองพี่น้องของเราสาวเฮา
พี่น้องหมดจอมาเด้อจ้า อุ้ย
นี่อุ้ยละสาวเจ้าคือคูดเป็นบ่
เห็นแล้ว ดึงแล้ว
คูดแบบบริษัทเลยนะพี่น้อง อืมเพิ่นเป็นเซียนคูดมาก่อนนะพี่น้อง
ตัวที่สองจ้ะ
ตัวใหญ่เติบเนาะละสาวเนาะ
อืม
อืม
สองตัวเลยเด้อ
แต่ตัวสิ
ตามาดีกว่าเนาะ
<laughs> แม่น
อืม
แม่นความเจ้าได้ละสาวเจ้าก็เก็บผักเก็บหญ้าใส่พร้อมเนาะ
อืม
แม่ก็คุดแล้วพี่น้อง
รู้สึกว่าสิวิ่งบ่มีดอกพี่น้อง
เอา สมาเว่าในนั้นคุณแม่
บ่ทันเห็นโตมันนี่แล้ว
นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว ถ้าแม่ได้ตัวหนึ่ง พี่น้องน้องนัดคุดวาสันพี่น้องเลย
หมดแดงพี่น้องเว้ย โหดโหด
หมด หมดแดงกับกัดนางพวกหมดแดง หมดแดงยังขึ้นมาไต่เยอะๆแล้วนี่ ทีนี้ผู้ยืนอยู่กับหมดแดงยังเต็มพี่น้องเลย แต่ใครมาเห็ดห้างเพิ่น เพิ่นขึ้นยังไงคักแท้ ก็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 
เหนื่อยดิเลย
นี่นั่นนั่นข้างในป่ะ
อืม เหนื่อยอะไรจ้าพี่น้อง
ตาอยู่ตามป่าตามโคกพี่น้องเอ้ยหมดแดงกัดนั่นน้องนัดพี่น้อง เห็นไหมน้องนัด ก่อนเป็นแปลนแถวนี้มีเบิดน้องนัดเลย มาดูมาดู พี่น้อง มีเบิดแต่ว่าหมดแดงหลายพี่น้องเอ้ย หมดแดงอยู่ตามต้นไม้น้อย
ถ้ามันเหนื่อยก็เรียกกระโดดเลย
ฮะ มันใหญ่ตามพื้น สงสัยมีคนมาขวะ โอ้พี่น้อง กัดอึกถึกกัดหนาน้องนัด ทั้งกัดทั้งเหี่ยวใส่พี่น้องเอ้ยทั้งสม ทั้งสมทั้งแสบเลยเจ้าเอ้ย หืม
โคตรพ่อเรียนเราพี่น้อง
แม่น นั่นน่ะคือควายนึง
สบายดีพี่น้องอายังบ่ได้สบายดีกองจินตอนนี้เลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อหมูแดงกัดพี่น้องเอ้ย
แดงกัดนาง ทีนี้ก็เข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้องบอลนั่งนั่งนะไม่แต่หมดแดง อืมแถวตีนเฮาก็บ่ได้ว่าหมดแดงพี่น้อง ได้บ่น้องนัด ยังบ่ถึงบ่ ใส
แล้ว
ว้าพี่น้องนี่นะ อ่ะกล้วยนึงโอ้ยบ่ได้ห้ามทางต่ำๆนะเฮ้ยตัวเฮ็ดละหังหมดแดงนะ
เห็นเลยนะ
ปัดขาเมื่อตั้งสิใหญ่หมดแดงเมื่อ เจ้าก็อย่าไปผ่าติพี่ออกมาพี่ ขาเมื่อตั้งสิ สิใหญ่หมดแดงเมื่อใส่แกงขี้เหล็กพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่น้ำโคกน้ำป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยังค่ำๆบ่ายพี่น้องไม่บริวาค่ำเนาะ บ่ายบ่ายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ขุดอันแมงขนุนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาป่าหาอยู่หากินตามโคกตามป่าตามบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยเห็ดนั่นแหละ ถูกยากปากมอง คันบ่หากับบริกินพี่น้องเอ้ยเกิดมาเป็นมนุษย์มนา อืม สมหมดแดงแท้นะ อุ้ย กาสนีจะมาเต็มเบิดพี่น้องแถวขาแถวแข็งอุ้ย เจ้าพี่ลึกโลทั้งหมดพี่น้อง ลึกโลหมดแดง จักแม่น้องเทนอยู่ทางใดล่ะเบิ้ง แม่ เออทำแม่อยู่คนแม่น้องเทน เออ ยังอยู่เนาะนึกว่าเมื่อป้าเลย คือมีสมอยสมี ไปน้องนัด เอ้ายังพอดคือว่ามันขึ้นมาแล้วนะตัวหนึ่ง
มีสามโตนะจ๊ะ
ฮะมีสามตัว พาเอามาให้พี่น้องเบิ่งด้วยค่ะ
สามโต
คือโอ้พี่น้องหูหนึ่งในสามตัวมันกระมานขักๆและน้องหนัดเจ้านี่นคือว่าหูหนึ่งนะขางกบจิกนะ น้องหนัดว่าคือมานพี่น้อง หูหนึ่งในสามตัว อันหูจิหล่อหรือหูยังจ๊ะ
จักมันไปหูจิโร่
หูแม่ขนนบ่ หรือหูแม่ หรือหูจิหล่อ ฮะ
จิโร่
<laughs> หูจิหล่อน้องนัด ขนาดน้ำเงาไม้นะร้อยพี่พี่ทั้งนี้เด้อ พี่ทั้งขาทั้งหลังพี่ ใส่เฮ้ย อืมคือไม่เห็นดอกเดียวอ่ะ
ดอกเดียวนี่นะ
เห็ดเผึ่งพี่น้อง
อุ้ยดอกเหี่ยซ้ำพี่น้อง
อืมงามมันดีขนาด
อืมงามลีดอกค่ะกำลังมุนๆเนาะมันหักกำลังเป็น
กำลังจุบุ
อืมคือมาดอกเดียววะ
แม่น
ทางล่างดูมันทางล่างดู กันเฮ็ดเพิ่ง โอ้ยอันเฮาอัน
น้องเฮาสิขุดควายนี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตากล้องเองพี่น้องขุด ขุดกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเลาะตำป่าตำโคกตำดงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เหือแตกเหือแตนพี่น้อง เมื่อยลาย มาใกล้เติบแล้วพี่น้องเอ้ย หาขุด แมงขี้โนนแมง แมงขี้โนนพี่น้องเอ้ย พี่น้องควายนี่เขาเห็นอะไรพี่น้อง เขาสิขุดกันเด้อ พี่น้องได้แล้วแมงขี้โนนพี่น้อง แมงขนน ที่มาขุดกับอันละสาวอยู่บ้านอันโนนสูงพี่น้องก็ทำแม่นำ เมื่อนี้มาขุดกับน้องนัดนำพี่น้อง จักสิได้ลายได้หน่อยเนาะไปเบิ่งไปส้มกันเนาะเวลาเขาขุดพี่น้องตอนนี้สนี่กับสิคอขุดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอันสนี่สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งละสาวเฮาเลย
โอ้ย
เบิ่งละสาวเฮาขุด
เพราะว่าที่สุด
ใส
โอ้ยอะไรวะมันสุดซื่อ นี่อยู่ไหน
มีบ่ใส่ละสาวเออนี่นะพี่น้องนี่ นี่
ไข่ได้
ไข่อุ้งลูกอุ้งหล่องพี่น้องเอ้ย
พี่น้องให้หมุดจอมาด้วยจ้า
มานะละสาวเฮาเด้อพี่น้อง
หมุดจอมาด้วยค่ะ
แม่
มันอยู่ตามเงาไม้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เงาไม้น้อยๆเนาะ
โดย
ถ้าว่าเงาใหญ่มันก็บ่อยู่ได้แม่งอันนี้นะ
โดย ตามต้นติ้วน้อยพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ต้นติ้วต้นเต้าน้อยเนาะแต่มันอยู่พี่น้องเอ้ย
กบเหนือกบยังอยู่เบิด
อื
เราเป็นอันกบใหม่นะ
มแมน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  ได้ละสาว
อืมสนี่ก็จะไปใส่ของพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพออยู่พอกิน
งานมันนอกของหน้าพี่น้องเอ้ย
แล้วสาวเขาก็เก่งได้พี่น้อง
กันมาโซบกับบ่มากันบ่หากับบ่ได้กันบ่ไข่กับบ่ได้เสียเงิน
แมน แล้วสาวเขาพูดเก่งเด้อพี่น้องเด้อ พูด
มันข้านอันทางใหม่เลยนะ
ข้าหางไม้แมน แม่น้องเทนเมื่อนี้
ย่านย่านซับเพิ่น
พี่น้องแม่น้องเทนล่าป่าได้มื่อนี้นะออกมาล่าตามป่าเลย อืมคือตื่นเท่าละสาว
อืม คนมันโตมันตื้นเนาะเนาะ
ป้าพี่น้องได้สองโตเลยได้พี่น้อง
โอ้ยบ่ได้ดอกป้านำหาพระก็เด้อเฮ้ย
นี่พี่น้อง
กำมะได้ไหม
มันตื่นเนาะละสาวเนาะ อืมพี่น้อง
เอาสิเรื่องเขา พี่น้องจ๋า
เห็นอีกแล้วบอก
น่ะ
โอ้ย
เห็นอีกแล้วจ้ะ
อืมตื่นตื่นหนึ่งพี่น้อง
สุดยอดไหมคะ
สามตัวแล้วพี่น้อง
สามโตพี่น้องเอ้ย
ในของผมกับได้พออยู่พอกินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเขาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่านะเด้อ
เบิ่งนะบ่
พี่น้องได้ลาอยู่เด้อเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้อง
ก็ได้ขวดได้ทอดอยู่พี่น้องเอ้ย
ก็ได้กลัวได้ทอดพี่น้อง
อาหารมานอกเฮา
ป้าพี่น้องพี่น้อง
ใส่เยอะ
เออได้